มั่นใจมากๆนะครับไม่มีเหตุผลเพียงพอที่จะวินิจฉัยสั่งยุบพรรคก้าวไกลแน่ เมื่อคืนก็เป็นครั้งสุดท้าย นะครับวันนี้ส่งแล้ว
ส่งเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ส่งคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา
อ่า
นะครับเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ให้ deadline ไว้ว่าวันที่2 แต่ว่าวันที่2เป็นวันหยุด
อืม อืม
ก็ต้องนับเป็นวันที่3แต่วัน3เป็นวันหยุดเหมือนกันก็ต้องนับไปวันนี้
อืม มัน
ก็ใช้ทุกวินาทีให้เป็นประโยชน์
นี
ใช่ไหมก็ต้องดู
่
มีเวลา ประดิษฐ์ประดอยก็จริงๆถ้าว่ากันตามข้อเท็จจริงและตามหลักกฎหมายมั่นใจมากๆนะครับไม่มีเหตุผลเพียงพอที่จะวินิจฉัยสั่งยุบพรรคก้าวไกลแน่นะครับ
อืม
แม้ว่าจะเคยมีคำวินิจฉัยก่อนหน้านี้ตามมาตรา 49 ไปแล้วแต่มันเป็นคำวินิจฉัยสั่งการให้ยุติให้หยุดการให้เลิกการกระทำเท่านั้นนะครับซึ่ง
ค่ะ อืม
ความมุ่งหมายของกฎหมายเนี่ยมันต่างกับคดีใหม่นี้
อืม
ซึ่ง มันเป็นการวินิจฉัยให้ยุบพรรคการเมืองและตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยวิธีการวินิจฉัยข้อเท็จจริง
ค่ะ
วิธีการ แง่มุมในทางกฎหมายนะครับในการวินิจฉัยนี้ก็มีความแตกต่างกัน ยังไงต้องยังสู้ให้เต็มที่ถึงที่สุดแล้วก็ต้องยืนยันว่ายังไงก็ การยุบพรรคการเมืองเนี่ยไม่มีความชอบธรรมและไม่ควรเกิดขึ้นอีก แล้วนะครับ แต่แน่นอนผมเองในฐานะผู้บริหารพรรคเราก็ต้องเตรียมพร้อมรับกับทุกสถานการณ์
จดทะเบียนพรรคใหม่เรียบร้อยแล้ว
โอ้เรื่องนั้น ยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องมาคุยกัน
อ่า
นะครับยังคิดว่าเรายัง ควรจะยังมีพรรคก้าวไกลอยู่
คิดว่ามั่นใจว่าไม่น่าจะถูกยุบ มากกว่ายุบ
ก็อย่างบอกแล้วถ้าเราพิจารณากันเฉพาะตามหลักกฎหมายเลยนะครับ
อืม
เอาหลักกฎหมายเนี่ยไม่มีเหตุผลเลย
ไม่มีทาง
นะเพียงแต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้เรายังมีหลักกฎหมายกันอยู่หรือเปล่า
มีแผน B ไหมคะแผนสำรองคิดไว้บ้างไหม
อ๋อ ทุกเรื่องต้องมีทุกเรื่องต้องมีหลายแผนนะครับ นี่ก็เป็นประเด็นที่ส่งผลกระทบนะ
อืมใช่ไหม
ต่อรัฐบาลโดยตรงนะครับเพราะว่าใน หลายวันมาเนี้ยนะครับเป็นสัปดาห์แล้วนะครับที่เริ่มมีกระแสข่าวในทางการเมืองนะครับเรื่องการเปลี่ยนตัวนายกหรือผลของคดี ในศาลรัฐธรรมนูญที่อาจจะไม่ส่งผลดีนะครับต่อท่านนายกเองหรือประเด็นทางการเมืองอื่นๆที่แวดล้อมเรื่องพวกนี้ ก็ทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่นนะครับใน ความแน่นอนมั่นคงของรัฐบาลปัจจุบันรวมถึงท่านนายกด้วยดังนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบว่าพอเสถียรภาพทางการเมือง ไม่มีเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นอุปสรรคนะครับต่อการผลักดันดำเนินนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลด้วยรวมถึงการฟื้นเศรษฐกิจด้วยนะครับ อันนี้เป็นเป้าหมายครับอย่าถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นเป้าหมายครับเป็นเป้าหมายที่ต้องพยายามอย่างถึงที่สุดทำงานให้หนักเพื่อให้บรรลุเป้าหมายให้ได้ตอนที่พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบคนรู้สึกแย่กว่านี้อีกนะ
หมายเลย อ่าฮะอ่าฮะ
รู้สึก มีความรู้สึกหมดหวังแล้วก็คิดว่าพรรคที่จะต่อเนื่องจากอนาคตใหม่เนี่ยไม่มีอนาคตกว่านี้นะ
อืม
จนถึงวันนี้บรรยากาศต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับแต่พูดอย่างนี้ไม่ได้ว่ายังไงก็ได้นะครับยุบก็ยุบนะครับยังยืนยันว่าไม่ควรจะมีการยุบพรรคการเมือง
อืม อืม